โอเค สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ เมียบังคับให้มาทำนะครับ ก็คือ ผมไม่ได้นี่หรอก แค่ว่า เมียผมบอกว่าทำไมไม่ทำคลิปไอ้อันนี้มันช่วย เขาเรียกว่าอะไร ช่วยใครได้หลายๆคน ไม่ต้องไปเสียเงินเยอะ ก็คือเวลาล้างรถเนี่ย อย่างที่เรารู้ๆกันหลายบ้านเลย ก็จะมีไอ้ตัวปั๊มเนี่ยใช่ไหมครับ แล้วทีนี้บางทีอ่ะเราเก็บไม่ดีเราเก็บผิดวิธีหรือว่าเราใช้งานมันมาเป็นปีแล้วเป็นปี2ปี อย่างของผมเนี่ยกระบอกส้มเนี่ย ถ้าย้อนไปดูรีวิวผมอ่ะ ก็ตั้งแต่ออกรถมาแล้วรถมันก็3ปีกว่าแล้วอ่ะ ไอ้กระบอกส้มเนี่ยแน่นอนว่าไอ้ตัวปั๊มอ่ะมันก็จะเกิดการเสียหายหรือว่าชำรุดไปตามกาลเวลานะครับ ซื้อทั้งกระบอกมันก็อยู่ราวๆร้อยปลายๆใกล้ๆ200หรือถ้าเป็นช่วงที่ไม่มีโปร อย่างกระบอกส้มเนี่ยมันจะแพงกว่าไอ้กระบอกขาวกับกระบอกดำที่ว่าเป็น100กว่าบาทนะครับบอกส้มเนี่ยมันรู้สึกจะ200กว่าบาทมั้งนะ ก็ไอหัวปั๊มผมอ่ะมันพังไปเว้ยเพื่อนมันพังแล้วทีนี้ผมก็ไปซื้อแต่ว่าผมไม่ได้ซื้อทั้งขวด ผมซื้อแค่เฉพาะหัวมันมีหัวแยกขายนะครับ คือ ถ้าคลิปเนี่ยจะมาบอกว่า ใครที่ใช้ไอ้ปั๊มอันนี้อยู่อ่ะแล้วหัวมันพังโดยที่กระบอกมันไม่ได้แตกอ่ะ เราสามารถซื้อหัวแยกได้นะครับซื้อหัวปั๊มมันก็จะมีอะไหล่ยางมีลูกยางมีฟองไอ้น่ะคือมีอะไหล่มาให้ด้วยอ่ะ เป็นเสร็จแล้วอ่ะแค่80บาทนะครับเราไม่ต้องไปซื้อทั้งกระบอกเป็นแบบ100ฝามันก็ช่วยประหยัดเงินไปได้ ก็คือเมียก็ใช้ให้มาทำบอกว่าเนี่ยมันมีประโยชน์ทำไมไม่ทำ ผมก็เลยต้องมาทำคลิปอธิบายนะครับ ก็เนี่ยอย่างผมเนี่ยผมใช้แทบทุกวันอยู่แล้วเวลาวิ่งไลน์แมนกลับมาเงี้ย เพราะช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ฝนตกใช่ไหมผมก็ใช้บ่อยแล้วก็ มันก็พังไปตามกาลเวลาแหละมันก็คุ้มแล้วอ่ะ200กว่าบาทนะครับตอนที่ซื้อมาตอนนั้นเก็บโค้ดเก็บอะไรส่งฟรีก็เหลือ100ปลายๆก็ตีซะว่า200อ่ะ ก็ใช้มาจนถึง3ปีแล้วก็มันก็หัวมันก็พังไปผมก็เลยไปซื้อ เฉพาะหัวมันอะเฉพาะตัวปั๊มอะมันเป็นกระบอกแล้วก็เป็นสายยางมาแล้วก็ใช้งาน มาจนถึงทุกวันนี้นะครับเท่ากับว่า ผมเพิ่งหัวเนี่ยผมเพิ่งพังไปหนเดียวนะครับ ทีนี้ทำไมผมถึงพังหนเดียวเพราะว่าเราต้อง เวลาเราใช้งานบางทีเราเก็บ เขาเรียกว่าอะไรเก็บผิด เก็บไม่ถูกหลัก อย่างเนี่ยไอของผมเนี่ยไอกระบอกส้มเนี่ยเพื่อนๆจะจำได้ว่าผมรีวิวไว้เป็นปีแล้วล่ะ เวลาเราใช้งานเราปั๊มใช่ไหมสมมติว่าเราปั๊มไอ้กระบอกเนี่ยแล้วเราไม่ได้เปิดฝาคือเราล้างเสร็จแล้วอะแล้วเราไม่ได้เปิดฝาเว้ย ไม่ได้เปิดเอาแรงดันมันออกไอ้พวกเนี้ยมันก็จะพังนะครับมันเพราะมันโดนแรงดันอัดมันก็จะปั๊มไม่ได้ยางเยิงถ้าเราวางตากแดดมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรยางมันก็จะยืดตัว หดตัวมันทำให้อัดอากาศไม่ได้แล้วก็ฉีดไม่เป็นฟองอะไรพวกเนี้ยมันก็ทำให้พังง่ายอย่างของผมเนี่ย ผมจะ บิดออกทุกครั้งนะครับมันจะมีอากาศค้างอยู่ในนี้ใช่ไหมเราก็แค่บิดออก ฝืดออกเพราะว่าบางคนลืมบางคนใช้งานเสร็จเราปั๊มไว้เงี้ยใช้งานเสร็จแล้วก็ตั้งแม่งไว้งั้นอะแล้วก็ไปเช็ดรถไปอะไรมันก็ลืมมันก็ทำให้ตัวเนี้ยมันเสื่อมไวแล้วก็พังง่ายนะครับ แล้วก็อย่าไปวางตากแดดแบบนี้เนี่ยอย่าไปวางตากแดดสมมุติอย่างเงี้ย วางตากแดดมันก็จะพังง่ายนะครับเก็บในที่ร่มน้ำยาถ้ามันเหลือไม่ต้องทิ้งก็ได้เก็บไว้นะครับแค่อย่าไปวางตากแดดเดี๋ยวคืนนี้กลับมาเดี๋ยวผมก็ต้องล้างอีกใครรอคลิปล้างรถก็ให้ใกล้ๆหมดหน้าฝนก่อนนะครับเพราะว่าล้างชุดใหญ่ไม่ไหวเหนื่อยมันล้างทุกวันนะครับนี่ก็ล้างแค่ล้างคราบโคลนล้างตรงแกนโช้คล้างท่อล้างอะไรทุกวันนะครับก็คลิปนี้ก็มาบอกแค่นี้แหละมาบอกเผื่อเพื่อนหัวปั๊มเสียจะได้ไปซื้อเฉพาะหัวปั๊มโอเคสวัสดีครับ